Gula.
Hej Lina.
Hej. Jag lämnar.
Hej Melvin.
Hej.
Hej ลูก
Hej.
สวัสดีค่ะ พาเด็กหน่อยมาเดินออกกำลังกาย อาจจะเดินเบิ่งห้างอีหยังจั่งซี้นำแหน่เนาะจ้ะเนาะ กะ <coughs> ให้เวลากับลูกจ้ะพี่น้องคะ บรรยากาศก็ดีอยู่มันหนาว แต่บ่มีฝนบ่มีหยังเนาะแดดออกอยู่จ้า
De är bästa vänner. Allt de gör, gör tillsammans, klappar och dansar. För de är ju bästa vänner. Igen och mästaren.
เตรียมต่อคิวจะได้ รับsockervadd เนาะจ้ะเนาะ Vad det här heter, Melvin? Sockervadd?
Ja.
Ja. Tack säger man. Hur smakar det då?
Det är jättegott.
Gott? Mm.
Okej, jag tar vatten. Ja! Nej! Va? Mamma här.
Ja.
Jag vinner det!
Mm.
Jag vinner. Vi först håller i och tar lugnt. Och sen så. Och sen.
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Idag
Idag
vi har handlat.
Jag var och handlat. มื้อนี้ไปซื้อของมาเนาะจ้ะ พาเด็กหน่อยออกไปข้างนอก ไปห้างเนาะจ้ะแล้วก็ซื้อกับข้าวอาหารสดนะพี่น้องคะทั้งอาหารสดทั้งอาหารแห้งแหน่อีหยังแหน่จักหน่อยแล้วบัดที่นี่เขามีกิจกรรมอยู่เส้นตุ่มเนาะจ้ะอยู่ห้าง แล้วบัดที่นี่เด็กน้อยไปเขาเรียกหยังไประบายสีเฮ็ดอันนี้มาเนาะจ้ะอันนี้ของลีนานี่ของลีนาเนาะจ้ะก็จะได้เขาก็จะมีสายอันนี้ให้นำสวยเอาแดนดอส่วนนี้ก็ของแม่เวดูใส่
Wow.
ว้าว <laughs> โอเค มาทอดอ่ะ เก็บไว้ให้ลูกเนาะจ้ะ แล้วถ้าเฮาระบายสีอันนี้อีหยังจั่งซี้แล้วจ้ะเฮ็ด กรอบไปอีหยังจั่งซี้น่ะเนาะจ้ะกิจกรรม
Vi har gjort det i eka.
เขาให้ขนมเด็กน้อยฟรีจ้ะพี่น้อง นี่เนาะก็ซ้ำว่าแจกนะแจก เขาฮาโลวีนเนาะจ้ะพี่น้อง งานแบบจังซี่ มา visa lite där.
Så får äta. Får vi äta nu?
ปิโบอย่างสวยเลย Vi ska äta den där sen แล้วก็ไปซื้อ ถังอันนี้มาเนาะจ้ะจากร้าน ร้านของเล่นเด็กน้อย
Pumpa.
แม่ต่ายก็จะเอาขนมอีหยังจังซี่นะซื้อมาผสมนิดผสมหน่อยจังซี่นะก็จะให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ
Pumpa.
และ อีกหนึ่งชิ้น อันเด็กน้อยก็ได้แคตตาล็อกคนละเล่ม
Vi måste måla först.
จากร้าน แม่ต่ายไปร้านของเล่นเด็กน้อยเนาะจ้ะไปซื้อสีอันนี้สำหรับสีระบาย ที่หนาเนาะจ้ะเนาะลบได้อีหยังจังซี่นะเป็นแมสเนาะจ้ะอันนี้ก็80โครนจ้ะพี่น้องนี่เนาะ80โครนนี่ ของจังซี่มันแพงพี่น้องคะแต่ก็ซื้อมาไว้ทำกิจกรรมกับลูกเนาะจ้ะ เราเด็กน้อยก็ได้แคตตาล็อกคนละเล่มเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ซื้ออาหารเข้าบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันแม่ต่ายเก็บอันนี้จักหน่อยแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ ไปข้างนอกกับ น้ำมูกเกิดอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องโอ้ย นี่ก็วันเสาร์ นี่จักโมงเลยโอ้ย บ่าย 3แล้วพี่น้องเอ้ย จะเข้าบ่าย 3แล้ว ลายไปนี่จังหน่อยลูก ลิตรดิลิตรลูกสอ เลยบ่ได้นั่งอยู่นี่ พี่น้อง <laughs> แม่ต่ายไปซื้อหยังมาแน่นอนจ้ะไปซื้อนมจ้ะซื้อนมมาเนาะจ้ะ ซื้อนม แล้วก็ไปซื้อ ขนมปังกระเทียมเนาะจ้ะซื้อมาสอง ในตอนละถุงนี่ก็จะมีอยู่สองชิ้นเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันเป็นแบบแช่แข็งแม่ต่ายจะมาแช่แข็งจ้ะ
Bröd.
เป็นขนมปังเรือ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมปังสดเนาะจ้ะอันนี้เด็กน้อยมากิน ใช่ไหมเขากินตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายหรือตอนค่ำอหย่างสิเนาะจ้ะยามเขาหิวเขาก็กินจังซี่ได้
Bröd.
แล้วก็ potatisbullar ซื้อ potatisbullar เนาะจ้ะ
Ja. Potatisbullar. Och Samirang.
อ๋อ Vänta lite Lina.
Jag gillar potatisbullar.
Vänta. Och det här är ost. อันนี้เป็น ost ของแฮมเบอร์เกอร์เนาะ อันนี้ก็ hamburgerdressing วะ แต่แม่นวินจะกินอันนี้กับแซนด์วิชจังสินะ
Hamburger.
อ๋อ ส่วนลีน่ามากินขนมเอ้บ่แม่นขนมพี่น้องเขาเรียกหยังก็ลูกชิ้น delikatess เนาะจ้ะเป็นลูกชิ้นฝรั่ง
Nej, jag lilla potatisbullar.
เป็นลูกเล็กๆนะจ๊ะ ส่วน
Jag gillar potatisbullar.
ซามิราเมงนี่ก็ซื้อมาหา
Ja, och nu.
ถุงเนาะจ้ะ อันนี้สามอันนี้สองเนาะจ้ะ
Mm.
รส อันนี้รสไก่ส่วนอันนี้ก็รส beef เป็นรสเนื้อรสไก่กับรสเนื้อเนาะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องคะ หมดแล้ว นั่งลงก่อนจักหน่อย เหนื่อย
Får vi äta godis nu?
แม่อันหนูกินขนมได้บ่แล้วแม่เอาขนมมาให้ Vänta lite
Okej.
แล้วแม่เอาขนมมาให้
Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. U, I, U, U, I, U, U.
อาหารบ่ค่อยซื้อหลายมันมีอยู่ใน ตู้เย็นตู้แข็งพี่น้องนี่ซื้อมา ไว้นิดๆหน่อยๆ Ja, vad bra, men Vin ช่วย mamma. Du kan lägga det
Vad är godisar?
i skåpet. Vänta lite Lina, mamma เก็บของก่อน
Okej, okej.
เก่งจังเลยลูกมาเห็น
Mm.
ได้
Vad tittar du på mig?
โอ๊ย
Mamma, du tittar på mig.
อะไรลูก
Du tittar på mig.
เอาก็อีหลางามเด้ให้แม่เบิ่งแน่ ไม่ ก็สิกวนแม่แท้ลูก เออ
Får vi äta godis nu?
แม่ขอขนมแน่ว่าสั่น Vad la godis då?
Halloween-godis.
Jag börjar med den då.
Och så börjar en till.
Ah.
Tack.
Mm. Varsågod.
Mm.
Varsågod.
Marco.
Börja med den.
Mm.
กินน้ำไหมลูก Vatten.
Ja, kolla jag kan öppna.
โอ้ย ลูกว่าสิกินไว้ potatisbullar ni vill äta idag เหรอลูก
Mm, ja.
แม่น้อยว่าอยากกิน potatisbullar เป็นมันละชิ้นแผ่นอ่ะพี่น้องโอ้ย ใจขอเก็บของแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
Här.
Vad är kallt ute?
Ja.
Mm. Jag får film så länge. Och det är bra det. Så. Säg hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej då.
Hej då จ้า แม่ต่ายไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย